กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทสอง หนึ่งปีพศนะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านสำหรับ เหรียญสิบบาทกับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นปีพศเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นแค่นั้นครับท่าน รุ่นห้าบาทกับรุ่นสิบบาทเองนะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านจะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ คือที่สำคัญนี่จำนวนการผลิตนี่จะครับจะเยอะมากน้อยแค่ไหนครับถ้าผลิตเยอะนี่อาจจะพอหาเจออยู่บ้าง แต่จะยากสักหน่อยนะครับทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้วครับท่านส่วนมากแล้วถ้าที่ผมสังเกตดูเนี่ย แม่ค้าแม่ขายนี่ถ้าผมถามดูนะครับเขาบอกว่าเหรียญเก่าๆที่เป็นเหรียญรอเก้านั้น เขาเอาไปแลกหมดแล้วครับแลกที่ธนาคารหมดแล้วครับและธนาคารก็จะเอาไปทำอะไร ไปแลกเหรียญใหม่ออกมาคือเหรียญรอสิบนั่นครับแล้วก็เหรียญเก่าก็จะไปทำอะไรทิ้งไปอย่างทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรครับสำหรับเหรียญห้าบาทเนี่ย เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนับดูครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมท่านนับดูเองก็ได้ครับท่านระหว่าง เหรียญนี้ครับท่านคิวปูนิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ดูฝั่งนี้ครับจะเห็นทันทีนะครับทองแดงนะครับท่านนี่ครับอยู่ตรงข้างด้านในนะครับ นี่ครับตรงกลางนี่คือด้าน สี ทองแดงนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับผมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับโอ้โหครับ ผมชัดเจ๋วมากครับดูพระเศียรพระองค์ท่านสิครับผมชัดเจ๋วบางด้านหลังครับแล้วก็รอยนูนขึ้นมานี่เห็นเจ๋งเป้งเลยครับท่านคือ อย่างตัวหนังสือนี่เห็นรอยนูนชัดเจนเลยนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้โอเคมากครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้แล้วครับ เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับเหรียญนี้นะครับขอบเฟืองเหรียญห้าเหรียญนี้ครับโอ้โหครับก็คมชัดเจ๋วอยู่นะครับท่าน มีการสึกหรออยู่เหมือนกันแต่นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยครับ ไอ้เรื่องการสึกหรอนะมีแน่นอนครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ผ่านการใช้งานมาอย่างยับเยินทีเดียวครับดูครับก็พอมีอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอืม แต่ก็สวยงามแบบกันนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน สองห้าห้าศูนย์นี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน จำนวนการผลิตคงจะเยอะน่าดูครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามและต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับท่าน แล้วก็ล่างสุดคือห้าบาทไทยและห้าบาทอาราบิกนะครับดูตรงนี้ครับว่ามีรอยขีดไหมมีครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาจะไม่เท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่ารอยขีดนี่มีครับเห็นชัดเจนเลยครับตรงนี้ครับแต่ยังไม่ได้ทำการล้างก็เลยเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับท่านแต่รอยขีดเห็นแน่นอนครับที่ปลายปากกาบุจี้นี่อยู่นี่ครับ หัวบอยไม้นี่นะครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าห้าศูนย์เหรียญห้าบาทนี้ครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มันเหรียญสิบครับพูดผิดครับท่าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่น หกพันเหรียญนะครับท่านมองไม่ค่อยชัดครับมันไกลครับที่คู่มือผม ในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละเจ็ดบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยนี่ครับเหรียญที่สองน่าสนใจมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มีรอยแตกร้าวนี่นี่แหละครับเหรียญอยู่ราคาอยู่ตรงนี้ครับรอยแตกร้าวครับนี่ครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคือโพลิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเอากันนะครับสำหรับแบบนี้หายากมากที่จะเจอนะครับท่าน แล้วมาดูขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่ดูใกล้ไปเลยครับ นี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอเคครับสำหรับเหรียญ สิบบาทขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้โอเคมากนะครับสวยงามมากเลยครับท่านผมชัดเจ๋วมากครับท่าน พูดเร็วไม่ได้ครับจะผิดทันทีเลยผมต้องค่อยๆพูดออกครับนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับอืออีกอย่างตาค่อยๆดีครับมองไม่ค่อยเห็นชัดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรแล้วครับเนี่ยมั่วไปหมดเลยในตาผม คือ เป็นต้อกระจกครับบอกตามตรงนะครับนี่ครับ ประเทศไทยอักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่องมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบของเหรียญสิบบาทนี่นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผลิตเยอะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละสิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ